อ่า คลิปนี้นะครับ แฟนหมอปลาขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะครับ เนี่ย ลุยมากๆเลยครับ ปูนก็เพิ่งเทเสร็จนะครับ แล้วพี่ฟ้านะครับ อาสาขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปล้างเองเลยนะครับ
หนูปล่อยเองพี่
ปล่อยเลยครับ
<laughs>
หน้าที่ของหนูมันต้องเกลี้ยง
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ พี่ฟ้านะครับ
เก็บให้เขาก่อน
<coughs> ลุยเองจริงๆครับ สายลุยมากนะครับ ขึ้นไปเอง control
หลังลง
การปล่อยปูนเองทั้งหมดเลยนะครับ
ฉันจะหันหน้ากระโดด
สุดยอดนะครับ สุดยอด
สบาย
พี่หมอปลานี้โชคดีที่สุดเลยนะครับ ลุยเองทุกอย่างนะครับ
รับรับเป็นผู้ซอยวะนี่
ไม่กล้าเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ เกรงใจเนาะ กำลังเคร่งเครียดนะครับผม
โอ้มาอีกด้วยเนี่ยยังเหลือด้วยเนี่ย
น้ำน้ำครับ ปล่อยน้ำลงครับ
เกือบไม่ไปเอานั่นนี่เนาะ
หมดแล้ว
พอแล้วครับมีแต่น้ำแล้วโอเค
ขอบคุณมากค่ะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
<laughs>
โอเค หนูเอาออกเลย
ฮะ
อยู่นิ่งๆเด้ออยู่นิ่งๆเด้อเขาจะพาไปแล้ว ไม่ให้ลง
หนูกลับแล้วค่ะ
เขาไม่ให้ลงแล้ว
กลับแล้ว
น้องรถน้องรถถอดของออกเลยป่ะ
<laughs>
ลากไปเลยนะ โอเค
ลากไปเลยครับ พี่ พี่ ถอย บอก
ไปเลย ได้เลยค่ะ ถอยเลย
โอ้ แฟนหมอปลาขึ้นรถแล้วนะครับ จะกลับแล้ววาสันนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ ภารกิจเราก็เหลือแค่เกลี่ยปูนนะครับ อ่า ปรับให้มันเรียบเนาะ อันนี้ก็เป็นทีมงานที่มีรองเท้าบูทนะครับ ลุยนะครับ เมื่อกี้ อ่า ลูกสาวพี่ฟ้านะครับ ก็ถอดรองเท้าลุยเองนะครับ ผู้หญิงลุยมากนะครับ <coughs> นะครับ มาแล้วก็ลุยต่อเลยครับ เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ พี่ฟ้านะครับ
โอ้ย
ภายนอกอาจจะดูอ่อนโยนนะครับ แต่ว่าจิตใจนี่ผมว่าเหมือนผู้ชายเลยครับ ลุยสายลุยมากนะครับ
มามาสองคน ตัวอะไรอ่ะ อะไรต้องต่อ ลากไม้ลากไม้น้องบีน้องบีลากไม้ลากไม้ลงดึงออกเลย ได้ไหม จากมารีไม้
แอดมันสบายแล้วครับตอนนี้
ลากไว้ข้างในไหมระวังหน้ากระเด็นนะลูก เออจบ ออกแล้ว เออช่างเถอะเดี๋ยวมันก็ออก ตีนตีนตีนเดินเราห่อไม่มีแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ตัดเอง
เลยน้องบีพอแล้วไปล้าง
ไปไหน เอาเลยนะ
ไปล้างไปล้าง
รองเท้าแช่อยู่เมื่อกี้
รองเท้าอยู่นี่นี่นี่ล้างให้แล้ว
ว่ามันจะแห้ง เดี๋ยวมันกัดนะตอนเย็นหนูก็คันนั่นน่ะ
โจ้โจ้ ฝากช่องให้หน่อยครับ
ฮะ น้ำค้างไงไม่ได้ แดดไปก่อน ไม่ใช่อากาศดีเป็นไงล่ะอากาศเย็น
ทุกคนสุดยอดนะครับ
บ้านเราหกโมงหกโมงมืดแล้ว บ้านเราหกโมงมืดแล้วนี่ห้าโมงครึ่งยังไม่มืดเลย น่าจะมืดแล้วแหละ มีฝนมีฝนมันมีหุบเขา ไม่หุบเขาเราอยู่ในเมือง
คลิปนี้ก็อ่า น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้แอดก็จะเดินทางกลับนะครับ ไปที่พักเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ
จับขาลก
คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
มีครัวพิเศษเลยเหรอ
<laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แบบนี้กันเนี่ยสีเขียว
นู่นนู่นรอยส้นตีน